สวัสดีครับ เอฟ ซี
เอาต่อต่อกันตรงนี้เลยครับ
มีรถมีรถเข้ามาครับผมบ่รู้ว่าเพิ่นมาส่งอีหยังเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งให้
ปุ๊บไปสิละสิบาบ่ ปุ๊บไปสิ
เป็นชุดหินอ่อนนะครับผม เป็นชุดหินอ่อน อ่าเป็นชุดหินอ่อนนะครับผม
เอาคือกันได้เลย
คือกันใช่ใช่ ขาวดำ
ขาวดำอันนี้ดำล้วน
นี่ดำล้วน จากไสก่อนครับนี่ พี่มาจากของผู้ใดก่อน
อันว่าปีครับร้านสถิตเฟอร์นิเจอร์ครับ
ราชสถิตเฟอร์นิเจอร์ผู้ใดผู้ใดสั่งมากครับผม
อัน
บุตรจักรพันธ์สั่งมาให้วัฒน์ศิวดลใช่ไหม
บุตรจักรพันธ์ครับ
อ๋อ ผู้จักรพันธ์เป็นสั่ง
เป็นของขวัญให้
เป็นของขวัญ
วัฒน์ศิวดล
โอ้
คนทางการเนี่ยของบุตรตัวนี้
โอเคครับ ของพระเอกพุทธจักรพันธ์ครับผมเป็นสั่งมาให้
แล้วผมจะเคลียร์พื้นที่
ครับเอาเลย เอารถเอาเอาคุณคุณพาหลานออกกัน พาหลานออกกันเร็ว
เดี๋ยวให้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้เอาโต๊ะแหวกพี่แล้วเขาจะเอารถไปทั้งหมดเลยออกไปหมดเลย
ๆอันนี้ก็
จากร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ สั่งตรงมา
เออ ชุดหินอ่อนครับผม
เรียนครับ
ขาปูดขาปูดจักรพันธ์ส่งมาให้เป็นของขวัญ ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ ของหนักเลยครับผม ของหนัก ของไงของหนักเลยงั้น อืม
เจ้าบ้านกับว่าท่านลูก อันขยับอันนั้นไปอีกก็ได้ด้วยค่ะ แบบว่าว่าเอาลึกอันขยับอันนี้แม่อันนี้ขยับเนี่ย อันขยับอะไรนั้นก็
ได้ขยับต้นไม้ออกไปอีกเล็กน้อย
ไม่ก็เดี๋ยวเอาต้นไม้ออกนะ
มันโป๊แล้วโอ้ย
โป๊โป๊ เสียค่ะ
สถิตว่ะ ซื้อร้านซื้อร้านได้ครับพี่
ร้านสถิตเฟอร์นิเจอร์
สถิตเฟอร์นิเจอร์ครับ รูปส้มเดียวกันเลยพี่น้อง
แต่ว่าแต่ว่าสีคนละสีเลยค่ะ
คนละสี
อันนี้ออกโทนขาวเท่าครับ
ขาวเทา
อันนั้นเป็นดำเท่า
อันนี้ด
ใช้บริการกับร้านนี้เลยค่ะ
ำอยู่ในว่าปีเนาะ
วออยู่ทางออกไปนี่ครับ
ทางออกไปทางปี
ทางพยัคฆ์นี่ครับ
ทางพยักเนาะออกออกพยักเนาะ มาบ่ มาสองคนโอ้ย เข้ากับสีบ้านพอดีเลยบัด เข้ากับสีบ้านพอดีเลยพี่น้อง
ยังมีอีก
ยกออกไปแล้วเนี่ยต้นไม้ยกออกมาเลยนะ
ตอนแรกนึกว่าส่งผิดบ้านนะ ได้ได้
อืม
มีอีกมีอีก
เออ
เป็นสร้อยเข้าไป
เห็นเป็นสร้อยเข้าไปเออ
เอาเอากัน เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาก่อนกัน
โอ้แผ่นลงมาก่อนเนาะ
โอ้นี่ นั่งหน้าบ้านสบายเลย แม่ของนั่งแบบ ชิวๆเลย
ตกลงเขาเลย
โอ้ยโต๊ะหมูราคาเลยคุณหาไปได้
ตก
ทำเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้คลาสสิกได้สวยมั้ง
ได้ได้กิน
ไหวป่ะครับซอยป่ะนี่
วางลงจับผมกลางเลย จับเออมาลง ละ
โอ้เพิ่นมีวิธีเอาลงเลย เออวิธีเพิ่นเอาลงครับ
ชิ้นใหญ่ชิ้นหนักด้วย
ของขวัญของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนัก
เอามานี่กัน
เอาถอยเลย
เอามา
เอา
ผมไม่ชิดรถน่ะมันสิพอดี เสมอพอดี กลางพอดี เออชิดตัวนี้มันสิพอดีกลางเลย
จับกลางอยู่ข้างกลาง
ฟุก บูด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 จักรพันธ์ เออพอดี ชิดโอ้ว่างพอดีเลยว่ะ
เอาใส่ เอาใส่
เข้ากับบ้านพอดีเลยสีโทนเดียวกันเลย โทนสีโทน
เอาสั่งหมูกระทะมาลูก
โทนสีเดียวกันกับบ้านได้บัดนี้
สั่งหมูกระทะมาเลย
สั่งหมูกระทะมาบัดนี้เฮา
กินวันนี้
กินวันนี้ใช่ไหม
<laughs>
แม่มันโตหน่อยกว่าห้าอ่ะ
เออตัวหน่อยกว่า
คือบ่เอาออกมาให้
ก็นั่นแหละพอดีเลย
เออให้มันเสมอบ่บ่บ่ต้องยับดู <laughs> ลายสวยนะอันนี้เนาะ
วิลายสวยนะเนี่ย ลายสวยค่ะ อันนี้อันเล่าไหนเอามาจากบ้านเล่าเพราะว่าเอาไว้หลังสวนแล้วมันตาก
บ่มี
โอ
แดดแล้วมัน
มัน้ตากแดดดีกว่า
บ่ได้ใส่ประโยชน์เราเลยบอกให้ไปขนมา
บ้านหลัง สวยเลยไม่ไปหนาบ้านสวยเลย
อันนี้
สวยนี่ลายนี่สวย
โทนสีเข้ากับตัวบ้านพอดีเลย
เอาสีบานเลย
เออ เข้ากับตัวบ้านพอดีเลย
ค่ะ เดี๋ยวเจ้าโตมาตั้งแต่พุ่นละก็สิตกใจ
แล้ววันนอนเลยนะวัดศิวดล
บ่ทันได้นอนบ่ทันได้นอนอยู่ตั่ว
เมื่อนอนอยู่ติ
กดโทรศัพท์อยู่
นอนนอนอยู่ นอนอยู่เล่นโทรศัพท์อยู่
นั่งเล่นกดโทรศัพท์อยู่
แต่พักอยู่ดอก ตื่นแล้วตื่นแล้ว
นั่งทดสอบก่อน นั่งทดสอบก่อนนะ
ของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนัก หนักหนักครับ
อ่า
จากพระเอก
เออไปนั่งลองดูไหมเราอ่ะ
บูธจักรพันธ์นะครับผม
นั่งลองดูไหม
แม่นเอียงละบัด
นั่งเล่นน้ำหนัก
ฮะแม่นเอียงละบัดนี่
เล่นน้ำลาย
อยากห้องบ่ให้ขยับบ่ให้ดิ้น เอาฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ